สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Toy
ศาสตร์ Review
และ อี พี ก็เป็น อี พี ที่สามของเราละ
ใช่
สังเกตนะฮะ
ครับ
ผมแม่งสะอาดสุดผมอาบน้ำทุก อี พี
ครับผม
ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าทุก อี พี
จะย้ำเขาใช่ไหม
เฮ้ย เรามีแขกรับเชิญเนี่ยฮะ
เอาปกติใส่ฮู้ดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
คุณบีป่ะครับเนี่ย
บีฟักทอง
เฮ้ยนี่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 
อ๋อเฮ้ยคิงโฟเอสเฮ้ยปั๊บเอ้ยบ้อง
บองฟักทอง
ว่าเข้าสู่เลยของแบบเทปนี้ดีกว่า
อ่า
ครับ
มีอะไรมาอวดเนี่ยรอบนี้
รอบนี้ของตาตาใครอ่ะ
ใครนั่งกลางไม่มีของโชว์เนี่ย
ใครนั่งกลางวะใครนั่งกลาง
ทุกเทปเลย
มาเทปนี้พอละรอมาสอง อี พี แล้วสำหรับผมผม
อืม
ครับ
อี พี สามผมขอมั่งแล้วกัน
อืมมีอะไรมาอวด
วันนี้สิ่งที่ผมจะเอามารีวิวก็คือของเล่นครับ
ก็รู้อยู่แล้วว่าของเล่น
มันเป็นของเล่นอยู่แล้ว
ก็คุณบอกของเล่นก็บอกว่าของเล่นประเภทไหนของเล่นเด็กของเล่นผู้ใหญ่
มา ของเล่นเนี่ยเป็นของเล่นของเด็กที่มีอายุเยอะแล้วอย่างผม
อืม เยอะเหมือนผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่เล่นสมัยนั้น
อ่าใช่
จะบอกว่างั้นมา
อ่า
เป็นของเล่นในสมัยเด็กเชิญทุกท่านพบกับหุ่นรบไดโนเสาร์ซอยครับผมเซียวเออร์ขอซอยขอซอยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยแม่งมาเหมือน
มาแล้วมุกเดิม
อี พี สองเลยว่ะ
มุกเดิมเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยใครนั่งกลางแม่งเจ็บตัวดีกว่า
เออ
นี่ครับนี่คือ
กล่องเปล่า
ของเปล่าถูกต้องฮะ นี่คือหน้าตาของเจ้าหุ่นรบไดโนเสาร์ซอยครับ
อ๋
ครับผม
อ่าแต่ตัวเนี้ยมันมีชื่อว่า
อ
King Gojulas
อืม
หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะ
อืม
ซอยนี่คือสะกดมาจาก Z O I D S นี่ตามชื่อนี้เลย
ญี่ปุ่นเขาไม่เรียกซอย
เขาเรียกอะไร
ซอยดู
โซยดู
ซอยดู
ด้วยดู
อ่าใช่ King Gojulas เอช อาร์ แซด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง Tyrannosaurus Type มันได้ตัวต้นแบบมาจาก Tyrannosaurus ผมว่าเอาของเล่นออกมาให้คุณผู้ชมเห็นกันเลยดีกว่า
ได้
เจ้าตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมมันเป็นของเล่นแนวพลาสติก kit พลาสติก
ใช่
kit ที่นี่ก็คือแผงประกอบโมเดลคล้ายๆกันดั้มนี่แหละแต่เนี่ยเราประกอบกันมาเสร็จแล้วตอนได้มาก็ประกอบเสร็จแล้วก็ด้ ช่าง custom ในตำนานเขาทำสีไว้ให้
ไม่รู้ใครเหมือนกัน
เขาบอกเขาเก่งมากแต่อายุเขาไม่เยอะเสียดายเสียดาย
อืม
หมายถึงว่าตายไวใช่ไหม
ไม่เขายังอายุไม่เยอะไงเฉลยแล้วกันคนที่ทำสีให้ผมนั่นคือพี่โจคนนี้นี่เองฮะ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้เทียบสีก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับนี่คือสีเดิมของมันแห้งๆสีพลาสติกเลยค่อนข้างโง่
นี่อันนี้ดูง่าย
สีเดิมของสีพลาสติกซอยเนี่ยครับผมมีตัวอย่างนี่สีพลาสติกสีเดิมจะเป็นสีด้านๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม
อืม
อืม
นี่ฮะ จะโง่ๆอย่างนี้เลยนี่แหละเป็นพลาสติก kit ที่ตัดออกมาจากแผงแล้วประกอบเป็นตัว
อือฮึ
จุดเด่นของเจ้าซอยเนี่ยที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้คือมันเป็น
ครับ
mechanic toy นะ
หมายความว่า
ผมอธิบายยากผมทำให้ดูเลยแล้วกัน
อืม
มันคืองี้ครับแงะ
เย้
นี่
ค่อยๆเดินเรื่อยๆ
อ่า
หางบิดหางบิด
หางหางมาไง
หางบิด โอ้
นี่คือลักษณะเด่นของ mechanic toy ครับผม
โอ้เฮ้ยมึงร้องดังไปว่ะเฮ้ย
มันคือ king ไง
อ๋อ
มันคือ King Gojulas ไง
เฮ้ยมึงเบาๆดิเบาๆดิ
รู้สึกว่ามันก็ดังไปนะบางที
เออ
เปิดไฟเปิดไฟ
อ่า
อยากเห็นมันเดินตกโต๊ะอ่ะมัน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 จะเดินตกป่ะ
รุ่นนี้มันฉลาดมันจะไม่เดินตกโต๊ะเพราะมาถึงใกล้ขอบแล้วมีคนไปปิดมัน
ทำไมอ่ะ
อืมเจ้าซอยตัวนี้เนี่ยฮะถ้าดูตามสเกลของมันแล้วมันคือหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง
อ๋อ เจ็ดสิบสองสเกล
ครับผม
นี่ถือว่าเลขเยอะนะ
เลขเยอะครับเพราะตัวแม่งใหญ่
เลขเยอะ แต่มันเป็นสเกลของหุ่นยนต์
อืม
ครับ
ไม่ใช่สเกลมนุษย์อย่าง อี พี หนึ่ง สองที่ผ่านมานะฮะ
ใช่ คือไม่ใช่ชุดผ้า
มีสเกลมนุษย์ให้ดูไหม
มี
ไหน
นี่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 คือไฮไลท์ของซอยอ่ะทุกตัวนะเขาจะแถมนี้มาให้คนขับ
มันคือ pilot ครับ
อ่านี่
ไหน
นี่นี่คือไซส์ของ pilot ที่เป็นคนบังคับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไม่เห็นให้ดูมือ สิ่งที่ผมชื่นชอบในซอยตัวนี้นะพี่มันเหมือนพี่เลยเว้ย
ครับ ทำไมครับ
ผมกำลังจะเล่าแล้วนะคุณผู้ชมทางบ้านก็ตั้งใจฟังแล้วกันอย่าร้องไห้มันค่อนข้างเป็นปมพี่
ครับผม ปม
ปมด้อย
อ๋อ
ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดสมัยนั้นของเล่นก็ไม่ค่อยจะมีเล่นมีสิ่งเดียวที่จะลงใจได้เกี่ยวกับเรื่องการ์ตูนคือน้าต่อยเซมเบ้ช่องเก้าการ์ตูนครับ
บุคคลในตำนาน
เป็นแสงสว่างใน
ครับผม
เขาคือไอดอลในชีวิตผมเลยน้าต่อยเซมเบ้นี่แหละเอาเจ้าการ์ตูนเรื่องนี้ซอยหุ่นรบไดโนเสาร์มาฉายทางช่องเก้า
ของวัยเด็กเลย
ครับ
ใช่
เพราะว่าไอ้ความที่เป็นเด็กต่างจังหวัดของผมนี่แหละก็เสพมันก็ไปดูดูติดบ้าไม่รู้หรอกนะว่ามันมีของเล่นพวกนี้อยู่ในกรุงเทพแล้วพอเข้ามาเรียนมหาลัยนะ
ครับ
เรียนมหาลัยในกรุงเทพไง
ครับ
ก็ได้เริ่มมาเจอเปิดหูเปิดตาเดินไปเจอในห้างบอกเฮ้ยไอ้แค่นี้มันหุ่นยนต์ที่เราดูตอนเด็กนี่หว่าแล้วเราลองซื้อมาต่อสรุปมันเป็นของเล่นเก่าซึ่งในสมัยนั้นตอนเราเด็กๆอ่ะมันก็เริ่มผลิตแล้วแต่เรายังไม่รู้ว่ามันมีเรามาเจอมาอีกทีตอนเราโตแล้วอายุอาณาของเล่นก็พอๆกับอายุของเรานั่นเอง
ใช่
นั่นหมายความว่าของเล่นใน อี พี เนี้ยมันไม่ใช่ของเล่นมือหนึ่งมันอาจจะเป็นมือสอง สาม สี่ที่มีมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็ได้ถ้าเรานึกย้อนไปที่การ์ตูนเรื่องซอยเนี่ยโด่งดังเนี่ยเทคโนโลยีการผลิตของเล่นมันค่อนข้างน้อยแล้วอยู่ๆมันมีเสียงสามารถขยับได้กับในบรรดาของเล่นยุคนั้นอ่ะมันค่อนข้างโคตรไฮเทคเลยคุณเอ้ย
เขาเรียกว่ายุคนั้นอาจจะมีแข่งกันคือพวกทวยกันห้าสีแล้วก่อน
อ่า
เราประกอบกันแต่ซอยนี่จะเป็นอีกอันหนึ่งที่แยกเลยคือกันดั้มกับพลาสติกคิดเขาประกอบกันแล้วก็ตั้งโชว์แต่ซอยเนี่ยจะมี
อืม อือฮึ
mechanic แถมมาให้ข้างในการเดินหลายๆอย่าง
ข้างในอาจจะเป็นเหมือนเครื่องยนต์เลยครับที่เขามีมาให้เราไม่ต้องต่อเองนะคุณผู้ชม
ใช่
นี่คือจะมีกระป๋องเครื่องตรงนี้มาให้เลยครับแล้วเราก็ใช้พวกชิ้นส่วนพลาสติก kit เนี่ยตัดมาประกบปึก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 ใส่คีบใส่หางใส่หลังแล้วก็ใส่ฐานแล้วก็กดเดินจบ
อืม คือเห็น อืมเห็นแต่เห็นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วต่อไม่ยากนะดูเหมือนเยอะๆนะ
ใช่ดูเหมือนจะเยอะดูเหมือนจะใหญ่
ต่อแต่ต่อจริงแล้วไม่ยาก
อืม
เพราะชิ้นส่วนของมันเนี่ยชิ้นเท่านี้ครับคุณผู้ชม
ค่อนข้างใหญ่
คือเนี่ยชิ้นขาสองข้างนะครับตรงเนี้ย
อืม
ชิ้นเดียวแล้วครับหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลยประกบซ้ายขวาปุ้ง
อืม
อืม
จบแล้ว
เสริมนิดนึงข้อต่อของซอยมันจะไม่เหมือนของกันดั้มกันดั้มมันจะเป็นรูเสียบแซบๆใช่ไหม
อ่าใช่
อ่า
แต่ของซอยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสลักไม้ญี่ปุ่นยัด
ฮะ
อืม
เข้าไปล็อกบนล็อกล่าง
นี่คือเสน่ห์ในการประกอบซอยเลยมันจะเป็นสลักเดือยแบบนี้ครับคุณผู้ชม
แป๊บหนึ่ง
เก่าเก็บไงพี่
โอ้ เก่าเก็บ
โอเค
ของเล่นเก่าจริง
จริง
โอเค
ไง มันจะเป็นชิ้นซ้ายชิ้นขวาประกบกันช่วยผมหน่อยสิเฮ้ยบิดมือแหกแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะประกอบให้ประกอบให้
แล้วก็จะมีนี่ครับคุณเห็นร่องเดือยของมันไหมเอ่ยเป็นรูปตัวที
เห็นไหม
อืม
ซ้ายขวาประกบเสียบ
เสียบกดล็อกชึบ
ปึ๊บแน่น
อยู่แน่นเลย
แล้วในการประกอบหรือการแงะออกมาดึงมาซ่อมมาทำเนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่ากันดั้มที่ต้อง
ใช่ไม่ได้ยากมาก
คีมมาแงะเอา
อืมผมชอบอะไรของมันรู้ไหมผมชอบความเป็น mechanic ที่แม่งสมจริงมากผมชอบความเป็นท่อความเป็นเฟืองอ่ะ
เหมือนหุ่นยนต์ขนาดใหญ่อ่ะใช่
ที่ไม่ได้ว่าออกแบบดีไซน์มาแบบว่ากันดั้มที่แบบทำมาแล้วสวยๆ
โอ้ ใช่ กันดั้มมันจะมาในรูปแบบพระเอกรูปส่งคนซอยจะมีหลายประเภทนะเป็นสัตว์เนี่ยมีตั้งแต่งูสัตว์เลื้อย
อืม
อืม
คลานแมลงยันกระทั่งกับตัวใหญ่อย่างไอ้เจ้าตัวเนี้ยคิงโกจูรัสตัวนี้ก็มีอีกนะ
สัตว์ที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะไปเอาไปสู้ได้อย่างเช่นปลาตีนซอยก็มีครับ
ใช่ปะตีนก็มีนะครับ
อ่ะ เออจริงจริง
ซอยมีซอยปลาตีนนะฮะซึ่งหายากมากตอนตอนนี้ผมเองเป็น
มีซอยปะ
collector ด้านซอยเนี่ยก็ยังหาปลาตีนไม่ได้ปลาตีนตัวนี้สามารถว่ายน้ำได้
มันหายาก
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งผมชอบกุดตาบ
ด้วย กุสตาฟคุณ
รูปขึ้น
ไอตัว
คุณหนอนคุณหนอน
แต่ไอ้กูตามนี่จะมีบทเด่นในภาคแรกคือเป็นหุ่นที่บรรทุกอย่างพวกพระเอกเนี่ยขี่ไป
อ่า เป็นหุ่นขนส่งของบัน
อ่า
ใช่ใช่
เจ้าหุ่นซอยเนี่ยตอนแรกนะครับผลิตออกมากับไม่ได้ผลิตออกมาในลักษณะของซอยหุ่นรบไดโนเสาร์อะไรพวกนี้เลยมันผลิตออกมาในสิ่งที่เรียกว่าไมโครแมนครับ
ครับ
ไมโครแมนเป็นหุ่นยนต์ที่เอามาบิดบิดประกอบเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันถ้าใครอายุประมาณผมหรือแก่กว่าผมเนี่ยคุณจะรู้จักไมโครแมน
สามสิบอัพเลย
เด็กรุ่นใหม่ที่นั่งอยู่ข้างหลังแม่งไม่รู้จักหรอก
แล้วไงต่อครับ
พอเป็นไมโครแมนเนี่ยอเมริกาชอบใจเลยขอซื้อลิขสิทธิ์ฮะ
ครับ ครับผม
ขอซื้อลิขสิทธิ์
ทำอะไรครับ
มันทำเป็น Transformer ครับนี่เอาจริงเจ้าตัวเนี้ยเป็นญาติญาติกับ Transformer ของอเมริกาที่เรารู้จักกันนะพวกออโตบอทพวกดิสติคอนนี่แหละ
อืม
ลักษณะการแปลงร่างหรือการใช้ mechanic ค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วทีนี้พอ Transformer ทำออกมาดังเปรี้ยงป้างทั้ง toy ทั้งหนังทางเจ้าของต้นสังกัดเองทางญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยอยากจะทำของโทมี่ใช่
ของโทมี่ ก็อยากทำ
โทมี่ก็เลยอยากจะทำของเล่นขึ้นมาแข่งกับทาง Transformer ก็เลยออกแบบออกมาเป็นเจ้าตัวซอยตัวนี้ออกมาโดยอิงเน้นเป็นในรูปแบบของสัตว์โทมี่จะเก็บลายสัตว์ให้มาอยู่ในซอยหมดเลย
พวกตัวพระเอกส่วนใหญ่จะเป็นเสือสิงโตนะ
ใช่
ไอตัว
อืม
โดย
สัตว์สี่ขาทรงประมาณนี้เลย
โดยผู้ดำเนินเรื่องเนี่ยจะขี่เจ้าไลเกอร์ตัวนี้แหละแต่ตัวเอกของมันอาจจะเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ ทุกภาคเลย จริงๆภาคแรกคือตัวนี้เลยแต่คือสีน้ำเงินในชื่อไลเกอร์ซีโร่
ซึ่งการเก็บของเล่นเก่าเนี่ยมันก็มีกลิ่นอายความน่าสนใจอยู่ตรงที่เราต้องตามล่านะครับคุณผู้ชมเอาง่ายๆคุณไปเดินหาตามห้างผมเชื่อว่ายากอะไม่มีหรอกครับ
ไม่มีแล้ว แต่สมัยผมแต่ก่อนตอนเด็กซอยในห้างเป็นอะไรที่แม่งเยอะมาก
นี่คือจุดต่างคุณผู้ชมผมที่เป็นเด็กต่างจังหวัดกับไอ้บ้องที่บ้านแม่งอยู่ในกรุงเทพมันเห็นทุกวันนะแต่ผมดูตอนเด็กผมไม่รู้ว่ามันมีของเล่นแบบนี้แล้วผมมาเห็นตอนโตคุณเนยระยะเวลาตอนนั้นผมตามเก็บยับเลยแต่ส่วนใหญ่ซอยที่ผมมีทั้งหมดนะส่วนใหญ่ไม่มีมือหนึ่งเลยครับแล้วตัวนี้ผมก็ซื้อต่อพี่โจมาเหมือนกันอีกทีนึง
ขายกันเองกินกันเองแล้วตอนนี้
เอาจริงแต่ก่อนผมมีหลายตัวมาก แล้วก็เปลี่ยนลายครับไปเล่นแนวอื่น เปลี่ยนลายคือในวงการของเล่นเนี่ยการเปลี่ยนลายหมายถึงว่าเราเก็บซอยเขาเรียกลายของซอย
อืม ลายซอยอย่างผมเก็บเนี่ยลายซอยหมดเลยเป็นซอยเรียงเป็นสิบเลย
อ่า แล้วผมเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่น ผมก็ทำการขายลายเนี้ยเพื่อจะเอาตังค์
ไปซื้อ
อืม
ไปซื้อ
อีกลายหนึ่งมาเล่น
ลายใหม่มาเล่น แล้วคนที่เขาเก็บสะสมเนี่ยเขาก็จะเก็บไปดูแลอย่างดี
เล่นกันหลายๆคนมันสนุกกว่า
มันได้ทอล์กเอ้ยมึงวันนี้ตัวนี้กูเจอมาเอาไหมเอาพี่อ่ะจัดเลย
เพราะอย่างบางทีการซื้อขายของเล่นอ่ะมันไม่ได้การซื้อขายด้วยเงินอย่างเดียวไงมันเรียกว่าการเทรดกันได้อย่างเช่นบางตัวอ่ะผมชอบตัวนี้ของพี่โจอ่ะผมมีตรงเนี้ยสนใจไหมดีลการดูราคาที่มันสมน้ำสมเนื้อกันนะคุณผู้ชมถ้ามันโอเคแล้วก็เทรดของกันง่ายๆเลย
อืม อือฮึ
ก็แลกกันเลย
ใช
ใช่มันอาศัยคำว่าไว้ใจกับคนในวงการของเล่นด้วยกันนี่
่
มี
แหละ
ใช่ครับ
มีนะในวงการที่เขาแบบแลกกันเล่นน่ะก็คือบางคนมีตัวเนี้ยผมอยากเสนอตัวเนี้ยแลกกับของชุดเนี้ยโอเคเราก็มาแลกกันกัน
สุด อืม มันค่อนข้างได้มิตรภาพมากกว่าที่เราจะใช้เงินซื้อของกันอย่างเดียวและอีกอย่างนะคุณกว่าจะได้มาแต่ละตัวเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกัน
ใช่ ล้มเหรอ
ต้องหาฮะ
ล้มเหรอ
<laughs>
เลือดตาแทบกระเด็นโดยที่ผมอ่ะเดินดีๆไม่ได้ล้มด้วย
เออ
เพราะว่ามันหายากหนึ่งเลยหลายๆแหล่งเลยที่ผมจะหาซื้อของเก่าเนี่ยคุณผู้ชมพูดกันเป็นวิทยาทานเลยคือดูตามหน้าเว็บเพจเลยครับซึ่งโลกโซเชียลทุกวันนี้มันค่อนข้างหาง่ายกันอยู่ละ
ครับ
อัปเดตกันเร็วแล้วเดี๋ยวนี้
อัปเดตกันเร็วแล้วก็อยู่ไปอยู่ในกลุ่มซอยไทยแลนด์แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มลับเฉพาะกันเขาก็จะมีการแจ้งข่าวสารว่าอ่ะกูจะปล่อยตัวนี้นะกูอยากได้ตัวนี้กูขอตั้งรับอะไรก็ว่ากันไปอ่ะแล้วต่อจากในหน้าเพจเนี่ยก็คือการเดินหาครับอย่างง่ายๆที่ผมจะไปหาของพวกเนี้ยก็คงไม่พ้นสะพานเหล็กหรอกซึ่งตอนนี้ก็โละไปบ้างบางส่วนดีกว่า
อืม
อืม
ใช่
มีที่ไหนอีกมั่ง
คลองถมกลางคืน
อันนี้เราไปกันบ่อย
ไปกันบ่อยคุณผู้ชมก็ลองไปเดินหาดูมันจะอยู่ตามข้างถนนเลยก็ยังมีที่แบบเป็นลุงแก่ขาย
อ่า
ใช่บางทีลุงเก็บมาเก่าๆไม่ได้เล่นอย่างนี้
ผมไปได้เดสติงเกอร์มาตัวที่เป็นแมงป่อง
อ่า ตัวใหญ่ตัวนั้นเป็นตัวตัว
รูปขึ้น
ตัวนั้นถือว่าเป็นตัว
โกงเลย
rare ในเรื่องเลยซึ่งค่อนข้างหายากลุงอาแปะขายผมหกร้อย
คือเอาจริงราคามันถึงก็เป็นพันแล้วสมัยนั้นใช่
ใช่ครับผมก็เลยรีบจ่ายตังค์ลุงแบบไวๆแบบไม่ต้องใส่ถุงไปแล้วลุงผมมีธุระ
ถือว่าโชคดีตาดีได้ตาร้ายเสียนะของนี้
ใช่แต่อย่างหนึ่งนะครับโฉดที่สุดเลยนะวิธีนี้บุกไปถึงบ้านครับบุกไปถึงบ้านคนที่แม่งมีตัวเนี้ยแล้วไปตื้อแม่งจนกว่าจะได้ซึ่งก็เคยทำมาแล้วตัวสองตัวเขารำคาญเขาก็เลยยอมขายมาขายเพราะรำคาญฮะถือว่าเป็นการย้อนรอยอดีตอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่า
ถือว่ากิเลสเรามีที่รองรับเสมอ
ก็ถ้าเทียบกับสอง อี พี ที่ผ่านมาเจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างแปลกเลยเพราะว่าหนึ่งอ่ะมันไม่มีผ้า
มันเป็นพลาสติกคิดอ่าใช่
ใช่แล้วต้นกำเนิดของมันมาก็อยู่กันคนละฟากทวีปเลย
ถ้าพูดถึงจุดขยับเนี่ยขยับได้ไม่เยอะหรอกแต่กูเดินได้
อืม แล้วแต่ละตัวขยับเนี่ยการขยับก็ไม่เหมือนกันนะครับมีตั้งแต่ไขลานยันเป็นใส่แบตใส่ถ่านกันเลยแ
ใช่
อืม
ล้วส่วนรุ่นใหม่ๆบางตัวเนี่ยทำเป็นแบบจอยบังคับกันแล้วที่เสียบจอยกันอ่ะ
ใช่
พูดถึงจอยบังคับก็นั่นก็จะหาได้มาเนาะเอาไปลงเพจที่กี้ก้ากันใหญ่
โอ้ ใช่เพราะมีช่วงหนึ่งซอยอ่ะเขาทำเป็นแบบไอเพจบังคับมาเสร็จแล้วคือเผื่อคนบางคนไม่อยากบังคับให้มันอยู่กับที่อย่างเงี้ยเขาก็ต่อจอยแล้วก็บังคับของเขาไปเผื่อมาเล่นกับเพื่อนเนี่ยเพิ่มความ
อืม
อืม
สนุกได้อีก
เดี๋ยวว่างๆจะเอามารีวิวให้ดูแล้วกันสำหรับรีโมทบังคับซอย
ไม่ค่อยเห็นมีใครมีกันนะ
ตอนแรกตอนแรกผมได้มาผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน
อ่ะชิอย่างซอยตัวเนี้ยมันเป็นซอยของโทมี่รุ่นเก่าๆเลยนะทีนี้มีค่ายอื่นทำซอยอีกไหม
ฮะ มีพี่มีพวกปอเปาอินพวกอะไรพวกนี้ที่ทำ
ไม่ใช่
พอปอินคืออะไรวะ
ค่ายมวยโอเคคัดเอาใหม่
พี่
ครับผม
ซอยเนี่ยมันมีค่ายอื่นทำออกมาอีกไหมเหมือนตัวอื่นมีใช่ไหม
มีดิพี่ มี
อะไรบ้างเล่าให้ฟังเอาไม่มุก
เอามุกป่ะ ค่ายอื่นที่ทำซอยเนี่ยนอกจากทาคาระโทมี่นะครับคุณโทมี่เนี่ยก็จะมีค่ายหนึ่งที่ทำมาก็คือโคโตบุคิยะครับเป็นพลาสติก
อืม
kit ที่ขยับไม่ได้แต่จุดขยับของมันเนี่ยค่อนข้างแบบอลังการ
อืม บอกเดินไม่ได้แต่ขยับเหมือนกันดั้มเลย
ใช่แล้ว
อืม
มีเครื่องยนต์เครื่องยนต์
และการออกแบบดีไซน์ character เนี่ยค่อนข้างแบบ
เพียวกว่า
เรียวกว่าเพียวกว่าเหมือนกว่าชิ้นยิบชิ้นย่อยเนี่ยพวกเนี้ยจะเป็นชิ้นแยกเลย
อ่า คือต่อยากเลยพูดง่าย
พูดง่ายๆต่อยากมากที่ทำลายออกมาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกเสือแล้วก็เริ่มแตกลายออกมายิบย่อยเป็นพวกตัวอื่นมี gojulas นะของโคโตแต่ไม่ใช่ตัวนี้เพราะตัวนี้คือ king gojulas ที่ผมมีตัวนี้
ๆโกจุรัสจะเป็นอีกตัวหนึ่งดูในภาคแรกๆได้
ไปหา search ดูโคโตบุคิยะเนี่ยจะถือว่าเป็นงานละเอียดเลยทีเดียวและอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะที่ผมพูดไปเมื่อ อี พี ที่แล้วที่บองเอาเดสเฟสมาของ ที ซีโร่
ครับ
ที ซี โร่ ก็ทำเหมือนกันครับซอยเป็นซอย ที ซี โร่ เลยพี่
เร็วกว่าก็เกิดกลางนะ
เรียวไม่ว่าเกลอะกลางด้วยรูปขึ้นปุ้งขึ้นมาที่แม่งโคตรเท่มีไอรอนคองครับไอรอนคองที่เป็นลิงกอริลลา
เงี้ย
ครับ
กับไลเกอร์ซีโร่ก็คือเจ้าตัวนี้แหละแต่เป็นสีน้ำเงินใช่คือตัวพระเอก
สีน้ำเงิน เคระเคระเลย
โคตรเขอะแล้วบางอย่างเขาดัดดีไซน์ออกมาให้เป็นสไตล์ของ ที ซี โร่ ด้วยซ้ำยังไม่มีไม่มีตังค์รอ
อยากเห็นมียัง
ก็หายากเนอะ
พี่อุปถัมภ์ตอนนี้เหรอครับถ้าเป็นของที
มีตังค์ฮะ
ซี โร่ อ่ะ
มีตังค์ฮะ
มีตังก็พอหาได้อยู่จากราคาที่มันออกมาตอนแรกอะถ้ามันหายากตอนนี้ราคาก็ขึ้นเหมือนเช่นกันอย่างเจ้าตัวเนี้ยตอนซื้อมาก็พันกว่าบาทใช่ไหมก็ไม่กี่พันหรอกแต่ถ้าเอาไปขายตอนเนี้ยแล้วบวกกับทำสีแล้วด้วยก็จะได้ในอีกราคาหนึ่งกัน
อาจจะได้เยอะกว่าแต่อาจจะ
อืม
drop ลงมาตรงที่เราประกอบแล้ว
ใช่
ถ้าเกิดอยู่ในกล่องแบบเรายังไม่ยังไม่ได้ประกอบเนื้อเนื้อเงี้ย
โอ้ ยังอยู่ในแผงเนี่ยนะ
เกินสี่พันชัวร์
อืม
ผมเคยเห็นเอาง่ายๆบอกราคาเลยผมเคยเห็นกล่องเนี้ยแบบไม่ประกอบนะ
ผมว่า
หกพันห้าร้อย แล้วก็จะมีอีกของโทมี่เนี่ยครับสุดท้ายละโทมี่กลับมาทำอีกทีฮะแต่ทำออกมาในรูปแบบของลักษณะของ
อืม
Masterpiece มันคือซอยที่ขยับได้และขยับได้แบบโคตรเท่
คือ คือเหมือนสัตว์เลยมีหายใจตึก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 อะไรอย่างนี้เลย
ใช่ระบบเครื่องยนต์ทางหายใจเนี้ย
อ่า
มันสามารถขึ้นลง แล้วเวลามันวิ่งนะเจ้าตัว Masterpiece เนี่ยจะไม่ได้วิ่งบนพื้นเขาจะมีฐานค้ำเอวไว้แล้วปล่อย
อ่า อ่า
อ่า
ลอยเท่าที่เราเคยเห็นมาเป็นตัว
อ๋อ
เนี่ย
ต้นอย่างก็คือมันตะกุยแบบนี้เลย
เหมือนชีวจักรกลเลย
มันเออใช่ชีวะจักรกล
พริ้วอ่ะพริ้ว
อ่า
ชอบตรงที่มันหายใจสตาร์ทแล้วแบบ
เออ
ของออกเมื่อไหร่เอามารีวิวให้ดูดีกว่า
อ่า
ของออกเมื่อไหร่ไม่น่ารอด
สรุปแล้วให้คะแนนมันหน่อยเต็มห้าให้เท่าไหร่
อืม
หลักการให้คะแนนผมนะผมให้เต็มไปก่อนเลยอยู่แล้วแล้วเรามาทอน
แบบคุณครูมัธยมชอบมาวันแรกทุกคนคะแนนเต็มนะครับเราก็เฮ้แต่ผมจะลดคุณถ้าคุณอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็
อ่า เฮ้ จากตัวเนี้ยถ้ามันเต็มห้าเนี่ยใจผมนะถ้ายังไม่ได้อะไรผมก็ยังอยากจะให้ห้าอยู่คุณผู้ชมดูแล้วอาจจะยังอึดอัดใจอย่างเช่นเรื่องของ
ครับ
movement ของมันที่ยังไม่ได้ smooth มากแต่เนื่องในมันมันเป็นของเล่นมายี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ
แต่ถ้าเกิดมันดูในสมัยเนี้ยยังมองว่าเป็นของสมัยใหม่อยู่นะบางทีของเล่นสมัยใหม่บางเจ้ายังทำไม่ได้ขนาดนี้เลย
อืม เพียงแค่นั้นนะเวลาเนี้ยการ์ตูนที่จะนำตัวของเล่นเนี่ยมันค่อนข้าง drop ลงไปแล้วตอนนี้จริงๆหาดูยากมากถ้าใครมีก็ส่งมาให้ให้ผมดูมั้งนะผมผมเองก็ดูไม่ครบเลยอ่ะ
เออผมผมก็อยากดู จุดเด่นอย่างหนึ่งของการ์ตูนซอยมันไม่ใช่การ์ตูนตัวหุ่นยนต์อ่ะเป็น
ฮะ
ซี จี
ไปนั้นซีจีแม่งมาแล้ว
ลืมบอก หุ่นซอยเป็น ซี จี อย่างสวย
ผมว่าในยุคสมัยนั้นอะคนยุคผมอะที่รู้จักซอยนะแม่งกรี๊ดแล้วทุกวันนี้ผมก็ยังกรี๊ดอยู่
แล้วผมอยากจะบอกนะถ้าคุณเห็นรูปซอยทั้งหมดที่บ้านชิมีคุณจะกรี๊ดดังกว่านี้อีก
เอามาได้กี่คะแนนครับถ้าเราเราตัดทอนแล้ว
ผมไม่กล้าให้เต็มด้วยความที่มันมามือสองให้เต็มที่เลยผมให้ สี่จุดห้า ตัวนี้
มันโดนหักไปเพราะอะไรครับ
มันโดนหักไปเพราะผมติดอย่างหนึ่งเลย movement มันน่าจะได้ดีกว่านี้มันค่อนข้างขยับแข็งหน่อยสำหรับซอยที่เป็นสองขาแต่ถ้าเป็นสี่ขาก็อีกในอีกระดับหนึ่ง
อืม
ถามหน่อยว่าในเรื่องอ่ะมันขยับอย่างนี้ปะหรือว่าขยับพลิ้วกว่านี้เลย
โอ้โหผิวเลย
อู้
ผิวมันแบบแบบผิวเลย
สัตว์แบบสัตว์เลย
เอาเหรอ
คอ
คำรามได้อะไรได้
คอแม่งยืดอย่างนี้เลยอ่ะเออ
อ๋อ
ถ้าเราอิงจากการ์ตูนแล้วมาดูเป็น toy เราค่อนข้างผิดหวังกับ
เบ็ด
movement มันถ้าเราเอาไอ้ตัวตัวนี้ออกมันคือก็อดซิลล่าครับเพราะว่าอิงรูปแบบมาจากไทแรนโนซอรัส
เนี่ย
นี่คนขับคนขับ
อ่า อ่าแล้วรูปนี้คนขับเป็นสีทองเลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับคนขับมาจากเส้าหลิน
ไม่ใช่สิบแปดนิ้วทองคำนี่
นี่
คนขับชื่อผู้ชงเป็นคนสกลนคร
คนขับซอยทุกคนมีชื่อหมดใช่ไหมที่บ้าน
มีหมดครับผมตั้งชื่อให้เขาฮะไม่รับผู้หญิงครับเขาถือเขาถือไม่ให้ผู้หญิงขึ้นซอย
<laughs> ทำไม
<laughs>
เป็นผมอะจุดห้านั้นผมจะตัดเรื่องอะไรรู้ป่ะเรื่องสี
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
สี ไม่ใช่สีที่ลงหมายถึงสีที่ให้มากับกล่องอะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดเราดูในการ์ตูนตอนแรกอะสีมันอะค่อนข้างจะแบบดูดีมากคือทุกสิ่งที่เด็กอยากได้อะคืออยากได้สีที่ตรงตามในการ์ตูนเป๊ะแต่อาจจะมีบางเฉดอาจจะให้มาไม่ตรงบ้าง
อืม
บ้องเนี่ยแหละถึงที่อยากจะพูดเลยงั้นกูขอตัดจาก สี่จุดห้า เป็น สี่จุดศูนย์ เลยผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เก็บของเล่นเก็บอะไรพวกนี้แล้วผมหลงไหลในสีพลาสติกเดิมเพราะว่าพี่โจเคยจะมาขอเหมาทำสีให้ผมโดยแบบทำฟรีๆเลยกูทำให้กูอยากทำปฏิเสธ
ใช่
ตอนนั้นกูบอกกูคิดตังค์นะ
นั่นแหละที่ผมไม่เอา <laughs> สีตรงเนี้ยมันทำสวยแล้วก็จริงแต่ใจผมผมชอบสีพลาสติกเดิมหลายๆคนอาจจะชอบสีที่ทำ damage แล้วทำ custom แล้วอ่ะผมให้สีแล้วกันตัดใจรักนะแต่เอาไปสี่พอ
อืม
ถามหน่อยถ้าท่านผู้ชมทางบ้านดูแล้วเกิดประทับใจชื่นชอบในซอยเนี่ยเดินได้มีเสียงร้องเนี่ยหาซื้อที่ไหนหาซื้อได้ปะ
หาซื้อได้ครับถ้าคุณสนใจก็คือเราไปหาแหล่งที่มันประกาศขายกันง่ายๆก่อนเพราะมันเป็นของเก่าเพจก็มีเพจของไทยคือซอย
ขาย
Thailand Fan Club เพจนี้ผมก็อ่ะลองหา search ดูแล้วกันในนั้นอาจจะเป็นกลุ่มคนที่รักซอย
หรอก วันวันนั่งโพสแต่หุ่นยนต์อย่างเงี้ย
มีแต่ซอยเป็นหุ่นยนต์โพสต์ขายโพสต์รับใครสนใจอยากได้ก็ลองเข้าไปแวะเวียนดูในนั้นเอาและอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมีขาคุณเดินไปเลยครับมันจะมีที่ตึกพิรมพลาซ่าครับพี่โจที่ยังพอมีของนะสะพานเหล็กแล้วก็ไอ้ตึกฝั่งตรงข้ามพิรมพลาซ่าชื่ออะไรนะ
ครับ
เมกะ
เมกา
เมกาพลาซ่าเนี่ยเท่าที่ผมยังพอเห็นหลงเหลืออยู่นะ
มีอีกที่หนึ่งคลองถมกลางคืนตามข้างถนนตามตอกซอกซอยอยู่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มันเป็นของเก่าแล้วมันไม่สามารถหาซื้อได้ตามห้างหรือตามร้านค้าทั่วไปคุณต้องอาศัยความเพียรพยายามของคุณในการสอบหานะถ้าคุณรักจริงผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับแล้วก็สำหรับวันนี้เจ้าตัวนี้จัดไปแล้วกันสี่คะแนนปรบมือให้ซอยของผมนะครับ
กำลังภายใน
เต็มใจหน่อย หมุนโชว์ เอ้ย
เฮ้ย
นี่ เดินกันโชว์อีกสักรอบ อย่าลืมกด subscribe ครับที่ด้านบนและติดตามเราที่ YouTube Channel VRZO และแฟนเพจ Toy ศาสตร์ ติดตามเทปเก่าๆที่ด้านล่างนะจ๊ะ กดเลยกดเลยกดเลย subscribe ด้านบน ไม่กดงอนนะ ด้านบนด้านบน subscribe ข้างล่างอะเทปเก่า อยากดูไปดูดิ มันเพียบเลยเนี่ยกดกดกด
ครับ